สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ที่จีนมีข่าวใหญ่อยู่ข่าวหนึ่ง นั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีเจียงเจ๋อหมินนะครับ เจียงเจ๋อหมินได้ถึงอสัญกรรมก็เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ในประเทศไทยเองก็ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายเนาะ เราเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเออเราก็ไม่ได้คุ้นเคยอะไรขนาดนั้น ก็เลยไม่ค่อยได้มีข่าวอะไรมากมาย แต่ตอนนี้ที่จีนเนี่ยก็อยู่ในช่วงไว้อาลัย ซึ่งอันนี้ถ้าจะแอบเมานิดหน่อยก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จีนเขาก็แอบเลียนแบบบ้านเราอยู่เหมือนกัน ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงไว้ทุกข์ใช่ไหมครับ ก็เว็บเพจต่างๆก็ทำเป็นสีขาวดำเหมือนสมัยที่เราเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกถึงการไว้อาลัยแก่ผู้ที่จากไปนะครับ ซึ่งอันนี้ด้วยสาเหตุเนี่ยของอดีตนายกรัฐมนตรีเจียงเจ๋อหมินเนี่ยก็คือเป็นลูคีเมียนะครับ มะเร็งในเม็ดเลือดขาว ก็อวัยวะล้มเหลวเยอะมาก ก็อายุที่เสียชีวิตก็ เก้าสิบหก ปี ก็ไม่คิดเหมือนกันว่านานเหมือนกันเนาะ ก็เกือบ หนึ่งร้อย ปีเกือบ หนึ่ง ทศวรรษเลยเชียว ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ อายุอานามก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ จบกันไปแล้วสำหรับข่าวใหญ่ในจีนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาต่อที่ประเด็นของเรา อาทิตย์นี้เองเนี่ยผมก็คิดไว้เยอะเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะพูดอะไรดี คือจริงๆ ถ้าเราพูดจากในใจ มันก็แอบมีตื้อมีตันกันบ้างใช่ไหม เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างหนัก แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ฟังวิทยุจีน ไม่ค่อยได้มีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษ ถามว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี อยู่ๆ ก็ทำให้ผมคิดขึ้นมาแวบหนึ่งแบบแวบจริงๆ ช่วงนี้เนี่ยจริงๆผมก็เริ่มปรับตัวเองจากที่นอนดึกแล้วก็ตื่นสาย แต่จริงๆสายของผมก็คือเช้าของอีกหลายคนนะครับ ก็พยายามปรับกลับมาให้สู่เวลาเดิมแบบช่วงตื่นตั้งตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้นึกขึ้นไปได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะมี stereotype กับคนที่มีเชื้อสายจีนหรือคนจีนเนี่ยว่าแบบอุ๊ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งนอนดึกตื่นเช้าก็แบบว่าเอาเรียกยังไงว่านอนน้อยเนาะนอนก็ดึกเพราะว่าปิดร้านอะไรเงี้ยตื่นก็เช้าเพราะว่าต้องมาซื้อของเพื่อเตรียมที่จะค้าขายในวันถัดไป ถือว่าเป็น stereotype ที่อยู่กับเรามานานมาก แล้วถ้าถามว่าคนจีนในยุคนี้เป็นยังไง ยังมีคนที่นอนดึกตื่นเช้าเพื่อทำงานอยู่ไหม ผมต้องบอกว่ามันก็มีนะ มันก็ยังคงมีคนที่ตื่นมาแบบตีสี่ตีห้า เพื่อออกกำลังเพื่อทำให้ดู productive แล้วแบบหมาอยู่อย่างเงี้ยแจ็คหมาอย่างเงี้ยก็ก็ตื่นเช้าใช่ไหมครับเพื่อมาแบบมาทำสมาธิมาเล่นไทเก๊กบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีแต่ถ้าบอกว่ามาคุยกันเพื่อนรอบตัวของผมเนี่ยเท่าที่ผมเจอก็คือไม่มีจริงๆผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าตอนสมัยที่ผมไปเรียนจีนเนี่ยก็คือตัวเองตื่นหกโมงเช้าก็คือตีห้าของประเทศไทยนะครับก็ตื่นหกโมงเช้าของจีนเราตื่นหกโมงเช้าหอเปิดเปิดมาปุ๊บลงมาไม่เจอใครเลยแม้แต่คนเดียวไม่มีคนตื่นเช้านั้นอยู่ไหนไม่รู้นกที่ตื่นเช้ามักได้หนอนแต่ทุกคนก็อยากเป็นหนอนที่รอดชีวิตเลยไม่ตื่นเช้า <laughs> นั่นนะครับในชีวิตจริงทำไมมันขัดจาก stereotype กันนักกันหนาเนาะแต่อันนี้จริงๆเวลาเราพูดกันมันก็มีเหตุผลว่า ทำไมคนจีนตื่นสายเออคือมันก็มาจากที่คนจีนนอนดึกอันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าพูดถึงสถิติของการนอนโอ้อ้างไปไกลมากเลยตอนนี้น่าจะอัปเดตแล้วล่ะแต่อ้างไปตอนที่ผมเคยฟังวิทยุตอนช่วงปี สองพันสิบเก้า เขาบอกว่าหลังจากที่เรามีนาฬิกาที่สามารถมี sleep track ได้ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi เองหรือว่า Huawei เองเนี่ยเขาก็มีการรวบรวมสถิติของคนที่นอนปรากฏว่า ในช่วงแรกๆที่ที่พวกนี้ยังไม่ค่อยได้ดังอะไรมากทุกคนก็มีคนใส่นอนใช่ไหมครับแล้วก็ค้นพบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่นอนหลังเที่ยงคืนคือไม่น้อยเลยกราฟนี่ถ้าเอาแบบว่า สองทุ่ม แล้วก็ถึงประมาณแบบตีสี่อะไรอย่างเงี้ยเออสองทุ่มสองทุ่มตีสี่ช่วงเวลาเนี้ยคือกราฟนี่เบนขวาออกหมดเลยก็คือคนไม่นอนตอนช่วงก่อนเที่ยงคืนไปนอนหลังเที่ยงคืนเราก็บวกเวลาดีๆใช่ไหมครับว่าแบบเออนอนเที่ยงคืนบวกแปดชั่วโมงที่แบบว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงที่ควรจะนอนคนก็ตื่นคืออย่างน้อยก็แปดโมงแล้วเป็นต้นไปซึ่งโอเคมันก็เลทแหละมันก็ไม่ใช่ตื่นเช้าในแบบที่เราเคยเห็นเป็น stereotype ว่าคนจีนจะต้องตื่นในเวลาแบบตีสามตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแต่พอหลังจากที่พวกอุปกรณ์การมี sleep track ไปเนี่ยมันออกมามีคนใช้เยอะขึ้นหลายๆคนก็เริ่มปรับเวลาการนอนของตัวเองขึ้นมาให้นอนก่อนห้าทุ่มหรือสี่ทุ่มในบ้านเราก็ที่จีนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหมือนกันเนาะบ้านเราเนี่ยจะนอนกันสี่ทุ่มคือผมอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอาหารอะไรเงี้ยเลทสุดสี่ทุ่มครึ่งอ่ะแต่นอนมาทุกคนนอนพร้อมนอนประจำเตียงนอนแน่นอนสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งไม่เกินแต่ว่าที่จีนเนี่ยเพลงที่ให้เปิดไว้ให้นอนตอนที่อยู่หอเนี่ยนะครับก็จะเปิดตอนห้าทุ่มก็คือเวลานอนมีการปิดไฟตัดไฟแล้วก็รวมถึงแบบว่าตัดแบบไฟใหญ่ทั้งหมด เออในห้องเปิดไม่ได้ถ้าจะ อ่านหนังสือต่อหรืออะไรก็กรุณาเปิดไฟที่เป็นไฟโคมเอาเองไฟประจำโต๊ะเอาเองแต่ก็จะมี อา อี มาตรวจก็พยายามจะไม่ให้นอนหลายคนที่แอบอ่านหนังสือก็คือคุมโปงอ่านเอาอะไรประมาณนี้ชีวิตเหมือนนักเรียนเตรียมอาหารมาก <laughs> เวลาพูดแล้วเราก็รู้สึกถึงชีวิตตัวเองตอนที่อยู่สมัยนั้นจังเลยนั่นแหละครับต้องบอกว่านาฬิกาชีวิตของคนจีนเวลาเราเราพูดกันเวลานาฬิกาชีวิตที่เป็นไอเดียของเขาจริงๆเนี่ยมันคือนอนห้าทุ่มตื่นหกโมงเช้าซึ่งมันก็ตรงกับบ้านเราที่นอนสี่ทุ่มตื่นตีห้าเวลาที่ผมอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอาหารอีกแล้วแต่ว่าต่อให้กำหนดมาแบบนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในชีวิตจริงก็ไม่ได้มีความ practical ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเมาส์นักเรียนตัวเองคือผมก็สอนภาษาไทยที่มหาลัยผมใช่ไหมเราก็จำได้ว่าเวลาเขานอนสี่ทุ่มแต่การบ้านเขาเนี่ยก็มักจะส่งแบบเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งตีสองยังมีมาส่งอยู่เลยคืออันนี้ยึดตามเวลาที่ส่งเมลเข้ามาเลยนะตีหนึ่งตีสองก็มีเออแบบก็คือดึกเอาแรงที่ไหนไปตื่นเช้าก่อนถ้านอนซะขนาดนี้แล้วจริงไหมจะให้ผมสรุปยังไงดีล่ะสำหรับตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็แบบว่าเนื้อหามีไม่ได้เยอะว่าแบบอยากเมาส์คนจีนเลยว่าแบบเออใน stereotype ที่เราว่าตื่นเช้าจริงๆถ้าที่ผมรู้จักไม่เคยมีใครตื่นเช้าทุกคนเกลียดการตื่นเช้าทุกคนอยากนอนตื่นสายทุกคนอยากนอนถึงเที่ยงทุกคนอยากนอนแบบวาบทีไปตอนเย็นเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากนอนเอาวงเล็บใส่โค้ดไว้โตๆว่าที่ผมรู้จักเนาะ <laughs> ไม่มีใครอยากตื่นเช้าเลยจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าผู้ฟังหลายๆคนยังแบบว่าชอบนอนตื่นสายที่นอนตื่นเช้าเนาะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้แหละตัวตัวผมเองตัวผมเองนอนตื่นสายของผมคือ เจ็ดโมงนี่คือสายแล้วจริงๆชีวิตปกติถ้าผมนอนตอนเด็กผมจะตื่นตีห้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะเราก็ทำงานดึกขึ้นอะไรขึ้นผมก็จะนอนเริ่มตั้งเวลาไปเป็นหกโมงเพื่อให้แบบเอ้ยตัวเองได้นอนเต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมนอนเลยเที่ยงคืนไปผมจะตื่นที่เจ็ดโมงเป๊ะไม่รู้ทำไมแต่เป๊ะตรงเวลามากไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกด้วยเออไม่เคยไม่รู้เหมือนกันว่าทุกท่านเป็นยังไงบ้างผมว่ายังนึกกลับไปก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีคนที่ตื่นเช้าถ้าไม่ใช่แม่บ้านอันนี้อันนี้ต้องโค้ดไว้วงเล็บอีกเหมือนกันเนาะไม่ใช่คนที่ค้าขายไม่ใช่คนที่ทำร้านอาหารเช้าและไม่ใช่แม่บ้านเออที่เหลือที่ผมรู้จักนักเรียนปกติตื่นสายคนทำงานออฟฟิศตื่นสายเพราะว่าออฟฟิศก็เข้างานเก้าโมงหรือ and on ไปเรื่อยๆสิบโมงก็มีก็ตื่นสายนั่นแหละทุกคนอยากตื่นสายทุกคนอยากนอน <laughs> โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้สั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็มีอะไรอยากคุยอยากเมาส์มีคำถามมาสงสัยแปะมาได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นที่ทุกคนสงสัยกันก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ